สวัสดีค่ะ สวัสดีนักเรียนชั้นป สอง ทุกคนนะคะสำหรับวันนี้นะคะเรามาพบกันในรายวิชาภาษาไทยค่ะ ค่ะ และในวันนี้นะคะ คุณครูก็จะมาทบทวนนะคะ ในเรื่องของการเขียนเรื่องตามจินตนาการนะคะ ซึ่งในเรื่องนี้เราได้เรียนกันในช่วงเปิดเทอมมาแล้วใช่ไหมคะ แล้วคุณครูก็จะมาทบทวนอีกหนึ่งครั้งนะคะ การเขียนเรื่องตามจินตนาการนะคะ หมายถึงอะไร หมายถึงการเขียนเรื่องต่างๆ ตามจินตนาการหรือความคิดริเริ่มสร้างสรรค์ของผู้เรียนนะคะ โดยไม่ได้ลอกเลียนแบบใครนะคะ การเขียนเรื่องตามจินตนาการให้น่าอ่านนะคะ ผู้เขียนจะต้องหมั่นสังเกตสิ่งต่างๆ ที่อยู่รอบตัว และมีความคิดริเริ่มสร้างสรรค์นั่นเองนะคะ ควรปฏิบัติในการเขียนเรื่องตามจินตนาการมีดังนี้นะคะ เราไปดูกันเลยค่ะ หนึ่ง เลือกเรื่องที่จะเขียน ซึ่งควรเป็นเรื่องที่ตนเองชอบและสนใจ แล้วรวบรวมความคิดหรือความรู้ที่เกี่ยวข้อง สอง วางโครงเรื่อง ลำดับความคิดเกี่ยวกับเหตุการณ์ หรือเรื่องราวที่จะเขียนนั่นเองนะคะ สาม เขียนเรียบเรียงให้เป็นเรื่องราว สี่ ตรวจทานเรื่องที่จะเขียนแล้วขัดเกลาสำนวนให้มันถูกต้อง แล้วก็ห้า มีมารยาทในการเขียน เดี๋ยวเรามาดูนะคะ มารยาทในการเขียนนะคะว่ามีมีอะไรบ้าง หนึ่ง เขียนให้อ่านง่าย สะอาด ไม่ขีดฆ่าเลอะเทอะ สอง ไม่เขียนในที่สาธารณะ เช่น ฝาผนัง หนังสือของห้องสมุด เป็นต้น และ สาม ใช้ภาษาในการเขียนให้สุภาพเหมาะสมกับวัย สี่ ไม่เขียนล้อเลียนและพาดพิงถึงผู้อื่น หรือทำให้ผู้อื่นเสียหายนั่นเองนะคะ ตัวอย่างในการเขียนเรื่องตามจินตนาการนะคะ ที่สวนสัตว์หรรษามีสัตว์ต่างๆมากมายหลายชนิด ได้แก่ อูฐ ยีราฟ หมี นก ช้าง ฮิปโปโปเตมัส และกระต่าย ซึ่งกระต่ายยืนยิ้มอย่างมีความสุข สัตว์ทั้งหลายเหล่านี้พากันมายืนอยู่ที่บริเวณประตูทางเข้าของสวนสัตว์ เพื่อรอรับเด็กๆที่จะเข้ามาเที่ยวในสวนสัตว์หรรษา ฮิปโปโปเตมัส เงยหน้ามองยีราฟ สัตว์ทุกตัวกำลังยิ้มอย่างมีความสุข อันนี้เป็นเรื่องเกี่ยวกับการเขียนตามจินตนาการ ซึ่งไม่ได้ลอกเลียนแบบจากใคร เป็นการคิดริเริ่มสร้างสรรค์ของตัวเอง แล้วก็ดูภาพแล้วก็เขียนขึ้นมานะคะ ค่ะและสำหรับในวันนี้นะคะ ในวิชาภาษาไทยนะคะ คุณครูก็เป็นการทบทวนให้นักเรียนได้เรียนรู้เกี่ยวกับในเรื่องของการเขียนเรื่องตามจินตนาการ ข้อควรปฏิบัติในการเขียนเป็นอย่างไร แล้วก็มารยาทในการเขียนนั่นเองนะคะ วันนี้ไม่มีการบ้านนะคะสำหรับรายวิชาภาษาไทย แต่ขอให้นักเรียนได้ดูคลิปวิดีโอนี้ให้จบนะคะ เพื่อเป็นการสอบปลายภาคนะคะ นักเรียนจะได้ทำคะแนนได้นั่นเองนะคะสำหรับวันนี้นะคะ ในรายวิชาภาษาไทย คุณครูอ้อมต้องขอตัวลาไปก่อนนะคะ สวัสดีค่ะ